หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับของ วิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับ ก็คือเรื่องพื้นฐานงานศิลป์และเรื่องแรกที่จะต้องรู้เลยคือเรื่อง ทัศนธาตุครับ ทัศนธาตุหมายถึงส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างนะครับตามที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา นะครับนี่คือทัศนธาตุครับ ทัศนธาตุมีทั้งหมดหกชนิดครับชนิดแรกก็คือ เส้นครับ line ชนิดที่สองก็คือสีครับ color ชนิดที่สามครับ รูปร่างครับ shape ชนิดที่สี่ครับรูปทรงครับ form ชนิดที่ห้าครับ ลักษณะผิว texture ชนิดที่หกครับพื้นที่ว่างครับ space ทั้งหกแบบนี้หกชนิดนี้นะครับรวมอยู่ในหัวข้อทัศนธาตุหัวข้อที่หนึ่งครับเส้นครับ เส้นเป็นองค์ประกอบสำคัญในงานศิลปะ สังเกตได้จากการวาดภาพต่างๆจะประกอบไปด้วยเส้นต่างๆมากมาย เส้นในงานศิลปะหมายถึงการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกันไปในทิศทางที่กำหนด นะครับเส้นก็มีแบ่งออกไปอีกสามชนิดครับเส้นแบบที่หนึ่งครับเส้นในธรรมชาติครับ หมายถึงเส้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เช่นลักษณะเส้น บนตัวของม้าลาย ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ต่อไปครับเส้นในสิ่งแวดล้อม เส้นในสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างครับ หมายถึงเส้นที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา นะครับ ภาพที่ครูมาให้คือภาพของเครื่องเล่นนะครับ จะมีเส้นโค้งเส้น ตรง ของ อุปกรณ์เครื่องเล่นนี้นะครับนักเรียนอาจจะมองหา สิ่งรอบตัวนักเรียนตอนนี้นะครับว่า มีเส้นลักษณะใดบ้างนะครับนี่คือเส้นในสิ่งแวดล้อมครับ หัวข้อที่สามของเส้นครับ ก็คือเส้นในงานทัศนศิลป์หมายถึงเส้นที่ปรากฏในผลงานทัศนศิลป์นักเรียนดูรูปนี้นะครับ เป็นรูปผีเสื้อครับ ลักษณะของเส้นผีเสื้อเห็นไหมครับ ก็คือเส้นที่ปรากฏอยู่ในงาน วาดรูปต่างๆหรืองานปั้นหรืองานอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปหัวข้อที่สองในงานทัศนธาตุคือเรื่องของสีครับ สีก็มีสามหัวข้อย่อยออกมาเช่นเดียวกันครับ หัวข้อที่หนึ่งครับคือสีในธรรมชาติสีในธรรมชาติคืออะไรครับนักเรียนตามรูปนี้ฮะ สีในธรรมชาติครับตรงตัวเลยครับหมายถึงสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างรูปที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือรูปของดอกไม้ และสีของปลากัด นักเรียนอาจจะบอกว่า อ๋อสีตุ๊กแกก็ได้นะครับนั่นก็คือสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหัวข้อที่สองครับคือสีในสิ่งแวดล้อมครับ หมายถึงสีที่สามารถสังเกตเห็นได้จากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา นะครับรูปที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือ สีสันของงานประดับไฟแล้วก็อีกรูปหนึ่งคือสีของตู้ไปรษณีย์นะครับ นี่คือสีในสิ่งแวดล้อม สีรถของที่บ้านเราเองก็ใช่นะครับรอบๆตัวเรามีอะไรบางคนมีนาฬิกานั่นแหละครับคือสีที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายของงานสีครับก็คือสีในงานทัศนศิลป์ สีในงานทัศนศิลป์ก็คือตรงตัวเหมือนกันครับ สีที่ปรากฏอยู่ในผลงานทัศนศิลป์เดี๋ยวนักเรียนจะได้วาดรูปนักเรียนวาดรูปอะไรออกมานั่นก็คือสีที่อยู่ในงานทัศนศิลป์ นะครับ อย่างรูปที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะครับเป็นรูป ผู้หญิงนะครับ แล้วก็งานปั้น สัตว์ประหลาดต่อไปครับหัวข้อที่สามคือรูปร่างครับ รูปร่างหมายถึงเส้นขอบนอกของสิ่งต่างๆแสดงให้เห็นถึงขอบเขตของสิ่งนั้น มีลักษณะเป็นสองมิติ คือกว้างและยาวรูปร่างมีทั้งหมดสามชนิดเช่นกัน รูปร่างในธรรมชาติหมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นักเรียนดูสองรูปนี้ครับ นักเรียนครับมันเป็นรูปอะไรบ้าง นี่เป็นรูปคนนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นรูป ดอกไม้นะครับ ก็คือไม่มีรายละเอียดอะไรข้างในเลยครับเขาแค่แสดงให้เห็นขอบเขตของสิ่งนั้นเขาพูดถึงแค่ขอบเขต ของสิ่งนั้นๆหัวข้อที่สองของรูปร่างครับรูปร่างในสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันครับก็คือรูปร่างที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ จากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา นะครับที่ครูยกตัวอย่างมาให้นี่คือ รถสามล้อเกาะลอย ใช่ไหมครับตุกๆนะครับ แล้วก็รูปร่างอะไรครับของกรรไกรใช่ไหมครับรูปร่างในแบบที่สามคือรูปร่างในงานทัศนศิลป์ก็คือรูปร่างที่ไปแปะอยู่ในงานทัศนศิลป์ต่างๆครูยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับหัวข้อที่สี่ของงานทัศนธาตุก็คือรูปทรงรูปทรงหมายถึง รูปที่แสดงความตื้นลึกหนาบาง มีลักษณะเป็น สามมิติ รูปทรงก็แบ่ง ออกได้เป็นสามแบบเช่นกันเรามาดูรูปทรงในธรรมชาติกันก่อนครับนักเรียนดูรูปนี้ครับเป็นรูปของแมลงแล้วก็เป็นรูปของดอกบัวนักเรียนสังเกตได้ครับว่ารูปสองรูปนี้มีเงา มีการลงแสงและเงา ที่ทำให้รู้สึกว่ามีความ ตื้นลึก หรือมีความหนาความบาง ต่อไปรูปทรงในสิ่งแวดล้อมครับรูปทรงในสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นรูปที่ครู เอามาให้ดูในวันนี้นะครับก็คือรูปทรงของ รถยนต์ นะครับต่อไปครับรูปทรงในงานทัศนศิลป์ครับรูปที่ครูเอามาให้ดูคือรูป ปลิงทะเล นะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันมี ด้านลึกให้เราได้เห็น เป็นสามมิตินะครับ ถ้าเห็นแค่ขอบตรงนี้เรียกว่า รูปร่างนะครับแต่ถ้ามีด้านลึกตรงนี้ด้วยเรียกว่ารูป ทรงครับนี่คือสิ่งรอบตัวของครูเลย นะครับนักเรียนลองดูสิ่งรอบตัวนักเรียนนะครับ นะครับว่ามีอะไรที่ พอที่จะทำให้เราเข้าใจได้ว่ารูปร่างรูปทรงแตกต่างกันอย่างไร โอเค หัวข้อที่ห้าของงานทัศนธาตุครับก็คือเรื่องของพื้นผิวพื้นผิวมีสามหัวข้อเช่นเคย หนึ่งครับพื้นผิวในธรรมชาติคืออะไรครับ ตามรูปที่ครูเอามาให้ดูครับเป็นรูปของดอกบัวใครเคยจับกลีบดอกบัวบ้างครับโอ้โหมันนุ่มมือมากครับดูรูปต่อไปครับ นี่คือพื้นผิวของคางคกครับนักเรียน ใครเคยจับคางคกบ้างครับตามนี่เลยครับเห็นไหมครับที่ตัวมันเนี่ยครับ เป็นปุ่ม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 นี้ครับนี่คือพื้นผิวที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ต่อไปครับพื้นผิวในสิ่งแวดล้อมครับหมายถึง พื้นผิวที่สามารถสังเกตเห็นได้จากสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันครับรูปที่เอามาให้ดูคือ รูปของพื้นผิวถนนใครเคยลองจับถนนดูบ้างครับ ถนนคอนกรีต ถนนลาดยางก็มีพื้นผิวที่แตกต่างกันพื้นผิวในงานทัศนศิลป์ครับก็คือพื้นผิวที่เกิดขึ้นในผลงานทัศนศิลป์รูปที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือรูปของงานปั้น นะครับซึ่งในรูปนี้ปั้นองุ่น ใช่ไหมครับปั้นด้วยดินน้ำมันนะครับพื้นผิวของดินน้ำมันเป็นอย่างไร นักเรียนก็น่าจะทราบดีนะครับ เป็นสิ่งรอบตัวครูเลยตรงนี้ลำโพงตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม พื้นผิวตรงนี้บริเวณนี้ใช่ไหมครับก็จะมีความขรุขระนิดนึงนะครับ นี่ครับ เช่นเดียวกันครับนักเรียนนักเรียนสามารถหยิบของรอบตัวนักเรียนขึ้นมาจับได้เลยแล้วก็บอกกับตัวเองได้เลยว่าพื้นผิวมันเป็นยังไง นะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายต้องเป็นหัวข้อที่หกนะครับ คือเรื่อง พื้นที่ว่างครับเราลองคิดตามซิทำไมถึงต้องให้ความสนใจกับพื้นที่ว่างครับ ดูรูปนี้ครับเป็นรูปเต่าทะเล สามตัวที่ว่ายอยู่ในน้ำทะเลนักเรียนครับสมมุติว่า นักเรียนตั้งใจจะวาด รูปเต่าสามตัวนี้ ขึ้นมา เอาล่ะนักเรียนวาดรูปเต่าเสร็จเรียบร้อยแต่นักเรียนไม่ได้ระบายสีของน้ำทะเลมันจะมองเป็นเป็นเต่าในทะเลได้อย่างสมบูรณ์ไหมครับพื้นที่ว่างมีสามหัวข้อเช่นเดียวกันครับหัวข้อแรกก็คือพื้นที่ว่างในธรรมชาตินักเรียนดูรูปนี้ครับ พื้นที่ว่างที่โอบล้อมพระสงฆ์เช่นเดียวกับรูปนี้ครับพื้นที่ว่างที่โอบล้อมดอกไม้เห็นไหมครับนักเรียนหลักๆของรูปนี้คือดอกไม้ถูกไหมครับสีชมพูสีขาวเนี่ยครับ แล้วนักเรียนเห็นพื้นที่ว่างอื่นไหมครับ เขาลงสีดำเขาลงสีดำข้างหลังมีเป็นสีเขียวนิดหน่อยสองรูปนี้ก็ชัดเจนต่อไปพื้นที่ว่าง รอบๆตัวเราครับ ถ้านักเรียนนั่งอยู่ริมหน้าต่างนักเรียนลองมองไปสมมติว่านักเรียนจะวาดต้นไม้สักต้นหนึ่งถ้านักเรียนตั้งใจจะวาดว่ามันสดใสมันสดชื่นมากๆเลยท้องฟ้ามันก็ควรจะไบรท์มันก็ควรจะสว่างมันก็ควรจะสดใสใช่ไหมครับแต่ถ้านักเรียน ตั้งใจจะสื่อเรื่องภาพนั้นออกมาให้รู้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมากมันอาจจะมีก้อนเมฆซึ่งก้อนเมฆมันมันขาวล้วนไหมครับมันอาจจะมีเทาๆบ้างเนาะซึ่งนั่นก็คือรายละเอียดของพื้นที่ว่างรูปที่ครูเอามาให้ดูนี่ครับนักเรียนครับนี่คือสะพานแขวน วันนั้นต้องเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสโปร่งมากเพราะบรรยากาศที่เราเห็นพื้นที่ว่างเป็นท้องฟ้าสดใสสีฟ้าเลยใช่ไหมครับเห็นไหมมันสามารถบอก อารมณ์ของ ภาพวาดบอกสิ่งที่เราจะสื่อออกไปได้ใช่ไหมครับนี่คือเรื่องของพื้นที่ว่างนะครับต่อไปพื้นที่ว่างในงานทัศนศิลป์ครับนี่ครับนักเรียนดูรูปนี้ครับพื้นที่ว่างที่เกิดจากการลวงตา นะครับเป็นสามมิติ นี่ก็คือเรื่องของพื้นที่ว่างครับและงานทัศนธาตุทั้งหมดหกหัวข้อเราเรียนจบไปแล้วและนี่คือหกหัวข้อของทัศนธาตุครับ